สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ จากเมื่อวานมีคำสั่งว่าจงทำสิ่งที่ถูกต้องและดีงามในสายพระเนตรของพระเจ้า พวกเราคิดดูไหมครับว่า อะไรที่เราจะทำแล้ว พระเจ้าจะทรงเห็นว่าสิ่งนั้นถูกต้องและดีงาม พี่น้องครับ โมเสสได้ขยายความเรื่องนี้ต่อไปว่า พระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่6ข้อ19 โดยขับไล่ศัตรูทั้งสิ้นของท่านออกไปให้พ้นหน้าท่าน ดังที่พระยาเวห์ตรัสไว้ พี่น้องครับ สิ่งที่ถูกต้องและดีงามในเวลานั้น คือการขับไล่ศัตรู ในฉบับอมตะธรรมร่วมสมัยใช้คำว่ากำจัดศัตรูทั้งปวง กำจัดหรือขับไล่ หมายความว่าทำลายให้สิ้นซาก คือให้ทำลายทุกสิ่งที่อยู่ต่อหน้าพวกเขา นี่หมายความว่า ทำลายทุกสิ่งที่จะเบี่ยงเบนความสนใจของพวกเขาออกจากสิ่งที่ถูกต้องและดีงามในสายพระเนตรของพระเจ้า พี่น้องครับ มีสิ่งหนึ่งที่พระเจ้ามองว่าถูกต้องและดีงามในสายพระเนตรของพระองค์ คือการทำตามสิ่งที่องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสไว้ พี่น้องครับ พระเจ้าทรงเป็นพระผู้สร้าง ดังนั้นสิทธิอำนาจทั้งหมดจึงเป็นของพระองค์ และทุกอย่างต้องเป็นไปตามความต้องการของพระเจ้า ดังนั้นความถูกต้องและดีงามในสายพระเนตรของพระเจ้าจึงต้องเกิดขึ้นจากพระองค์เท่านั้น พี่น้องครับ หากพวกเราอยากทำในสิ่งที่ถูกต้องและดีงามในสายพระเนตรของพระเจ้า ให้เราเชื่อฟังทำตามถ้อยคำของพระเจ้าทุกอย่างนะครับ พระธรรมฮีบรูบทที่ 12 ข้อ 1 เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีพยานมากมายอยู่รอบข้างอย่างนี้แล้ว ก็ขอให้เราละทิ้งทุกอย่างที่ถ่วงอยู่ และบาปที่เกาะแน่น ขอให้เรายังคงวิ่งแข่งด้วยความทรหดอดทนในการแข่งขันที่อยู่ข้างหน้าเรา สำหรับพวกเราที่อยู่ในยุคพันธสัญญาใหม่ เรื่องราวทุกอย่างในพันธสัญญาเดิมก็เป็นพยานยืนยันให้เราที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้องและดีงามในสายพระเนตรของพระเจ้า เราต้องขับไล่กำจัดทำลายศัตรูของพระเจ้าในใจของเราให้สิ้นซาก ศัตรูคือการอยู่ฝ่ายตรงข้ามกัน มองหรือคิดเห็นในเรื่องเดียวกันแบบแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับ เช่นวิธีหาเงินให้ได้มามากๆจากการโกงหรือไม่ซื่อสัตย์ โลกอาจจะมองว่าเจ๋ง ฉลาด มันเป็นโอกาสที่เขาโง่เอง เขาไม่รอบคอบเอง แต่ในสายพระเนตรของพระเจ้า นี่เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องและไม่ดีงาม พี่น้องครับ จงทำลายศัตรูให้สิ้นซาก ด้วยการละทิ้งทุกอย่างที่ถ่วงอยู่ และบาปที่เกาะแน่น เราต้องทิ้ง ต้องทำลายอะไรก็ตาม ที่ทำให้เราหันไปสนใจสิ่งเหล่านั้นมากกว่าพระเจ้าที่รักเราที่สุด ที่ยอมจ่ายราคาซื้อเราที่ตายแล้ว หมดสภาพไปแล้ว ด้วยพระองค์เอง พระองค์ชุบชีวิตเราและทำให้เราสะอาด ด้วยการตายและฟื้นของพระเยซู เพื่อเปลี่ยนสถานะเราใหม่ จากศัตรูกลายมาเป็นลูกของพระเจ้า พี่น้องครับ ขอให้เราสู้ต่อไปด้วยความอดทนบากบั่น วิ่งไปเรื่อยๆบนเส้นทางที่พระเจ้าทรงกำหนดไว้สำหรับเราทุกคนนะครับ อย่าหยุดวิ่งหักเหนื่อยกับสิ่งที่กำลังต่อสู้อยู่ ให้เราวิ่งไปด้วยกันโดยอาศัยกำลังที่มาจากพระเจ้า ผมอยากให้เราทุกคนรู้ว่าเราไม่ได้สู้อย่างโดดเดี่ยวนะครับ แต่เรามีพระเจ้าสถิตอยู่กับเรา และเรามีครอบครัวมีพี่น้องในพระคริสต์ร่วมสู้ไปพร้อมๆกันนะครับ คริสตจักรคือครอบครัวที่เรามาร่วมกันทำลายศัตรูของพระเจ้าในชีวิตของเราแต่ละคนให้สิ้นซาก พี่น้องครับ ขอพระเจ้าเมตตานำให้เราทำในสิ่งที่ถูกต้องและดีงามในสายพระเนตรของพระเจ้าเสมอ เพราะว่าพระเจ้าทรงชนะความบาปทั้งหมดแล้ว การเลือกข้างพระเยซูนั้นคือการเลือกอยู่ฝั่งชนะแล้ว แต่ถ้าเลือกมาอยู่ฝั่งชนะแล้ว ก็ต้องอยู่ในข้อตกลงในกฎเกณฑ์ของฝั่งที่ชนะนะครับ จะปล่อยตัวปล่อยใจตามสบายเหมือนเดิมไม่ได้นะครับ พี่น้องครับให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ผู้ทรงดีและพระองค์รอบคอบเสมอ สิทธิอำนาจทั้งหมดเป็นของพระองค์ เราขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระเมตตาคุณของพระองค์ เพราะเราไม่สามารถจะนำตัวเองกลับมาสู่ความดีงามในสายพระเนตรของพระเจ้าได้ เราขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์เลือกเรามาเป็นของพระองค์ วันนี้เราได้กลับมาอยู่ในมาตรฐานของพระองค์ กลับกลายจากการเป็นศัตรูมาเป็นลูกของพระองค์ ผ่านทางความเชื่อที่มีในพระเยซู พระองค์เจ้าค่ะ ขอพระวิญญาณของพระองค์จะนำให้เราเข้าถึงหัวใจของพระองค์ เราจะรู้ถึงความต้องการของพระองค์ และขอกำลังที่มาจากพระองค์ที่จะนำให้เราเชื่อฟังและทำตามด้วยพระองค์เจ้าค่ะ ยังมีบางสิ่งบางอย่างที่ยังเกาะแน่นที่ทำให้เราไขว้เขว และยังเป็นถุงทรายที่ผูกติดข้อเท้าของเราที่ทำให้เราวิ่งช้าอยู่ แต่ด้วยฤทธิ์อำนาจของพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ขอทรงปลดปล่อยเราที่เรายังจะคงมีกำลังที่มาจากพระองค์และเดินหน้าวิ่งไปกับพระองค์ วิ่งไปพร้อมๆกับพี่น้องในพระคริสต์ขอพระเจ้าเมตตาที่จะไปจนถึงสุดทาง ไปถึงเส้นชัย เพื่อจะรับรางวัลที่มาจากพระองค์ ขอพระเจ้าเมตตาที่จะไม่หยุดหรือล้มเลิกจากการแข่งขันนี้ ขอให้เราดำเนินต่อไป และมีชีวิตที่เป็นไปตามพระทัยของพระเจ้า ขอพระเจ้าเมตตาเราทุกคนด้วยพระองค์เจ้าค่ะ เราอธิษฐานทูลขอพระองค์และขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ กับพระธรรมนำชีวิตโดยผมวุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ